ทางเดินลงมาไกลเลยนะครับเนี่ย คุณ Anna
สวัสดีค่ะ
ครับ โอ้สระน้ำเขียวมรกต
วันนี้พามา unseen ที่ใหม่นะคะ ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว ที่นี่คือหล่มภูเขียวนะคะ
ครับ
ตรงนี้เป็นขบวนการที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ โดยมีการยุบตัวลงของหินปูนนะคะ เป็นลักษณะหุบเหว แล้วก็
หุบลงไป
มีน้ำลักษณะจะเป็นสีเขียวมรกต เวลาเจอกับแสงแดดนี่เป็นสี turquoise เลยค่ะ
อืม
ใสแล้วก็มีตัวปลาเห็นอยู่ชัดเจนเลย
มีปลาเยอะเลยนะฮะอยู่ในน้ำ
ที่สำคัญของน้ำนี้นะคะ ก็คือลึกไม่ทราบว่าลึกเท่าไหร่อะค่ะ เคยมีนักประดาน้ำลงดำไปดูไม่สามารถประเมินความลึกได้ค่ะโอ้ยเห็นปลาชัดเจนเลยค่ะ
อืม น้ำใสมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าแหล่งน้ำนี้ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่คู่กับชาวบ้านก็มาทำพิธีขอพรเพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านตลอด
ครับ ครับ
ที่นี่เลยค่ะ ลมภูเขียว
หล่มภูเขียวอุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติ
ถ้ำผาไท
ถ้ำผาไทยค่ะ
จังหวัด
จังหวัดลำปางเจ้า
ลำปาง ครับ ทางเดิน ทางเดินเขาออกแบบไว้ดีเลยนะครับ เนี่ย เดินลงมากันครับ
ใสมากเลยอ่ะ ใสปิ๊งเลย
สวยครับ ไม่มีคนเลยฮะวันนี้ มีแค่เราสองคน ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์
กดแชร์กด Subscribe
นะคะ แอ Anna พาเที่ยวค่ะ
ครับ